สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ได้มาตรวจบ้านที่บ้านกลางเมืองนะครับผมเป็นการตรวจรอบที่สามนะครับวันนี้เรามีรายการเหลืออยู่ทั้งหมดเก้าสิบห้ารายการนะครับเป็นบ้านสามชั้นนะครับ
ดูนะครับ ยังติดขัดอยู่นะครับเห็นไหมครับรากหญ้าเหล็กขูดนะครับด้านบนนี้ ยังมีผิวปูนนะครับที่เป็นคลื่นอยู่นะครับก็อันนี้จะยังไม่ผ่านนะครับ
ตรงนี้เป็นคลื่น
สีด่าง คลื่นนี้ชัดมาก มีฝาบ่อแตกแล้วนะครับอันนี้ยกขึ้นมามันจะนี่แตกแบบนี้เลย
อันนี้ก็มีรอยร้าวเหมือนกัน
โอเค
อันนี้เหมือนฝามันเล็กกว่าปกติ อันนี้
โอ้ไม้มีรอยถลอกไอ้ขัดเคลือบไม้ประตูหน้าบานไม่ผ่านนะครับแล้วก็ยังไม่ใส่ที่เป็นกรประตู
มีสีฟ้า
ประมาณสามสี่จุด
จุดนี้ด้วย
อืม
จุดนี้ นี้ในห้องน้ำชั้นที่หนึ่งมีฝ้าโป๊ไว้แต่ยังไม่ได้เก็บสี มีฝาชิ่งยึดไม่แน่น ตัวนี้ยังยึดไม่แน่น ตัว door stop ฉีกขาดแล้ว ยังมีคราบซิลิโคนอยู่ มองจากด้านในจะเห็นเป็นขอบขาวๆอย่างนี้นะครับ
อืม
นี่ ขอบขาวนี้ มีห้องนอนซิลิโคนไม่เต็มรอยต่อบัว
รอบที่แล้วติดตั้งเอียง รอบนี้ก็บัวไม่สนิทอีก
กระจกเป็นรอยขนแมว แล้วก็สีกระเบื้องครับ นี่ขาวอันนี้ออกเทาๆหน่อยมาห้องนอนเป็นรอยเก็บสีครับ กระจกด้านหลังเป็นคราบซิลิโคนอยู่ กับมีทำความสะอาดขอบมุมนิดหนึ่งครับ
บล็อกกันน้ำเป็นรอยรวมกับ
เก็บสีก็
สีด่างด้วยนะครับติดตั้งไม่แน่นครับ สะเทือนแบบนี้
มีกระจกสั่นนะ ยังไม่ได้ซีลกาวด้วย ขึ้นมา
บานล็อกได้แล้วไหม
มีทำความสะอาดแผ่นตัวนี้ ครับเป็นรอยด้วย มีรอยต่อไม้ อันนี้บัวเป็นรอยถลอกนี่ทำความสะอาดบานพับกับไข่สกรูให้จม บานกลางตัวนี้นะครับเห็นขอบกระจกยางไม่สนิทครับ ในห้องน้ำนะครับก็จะมีเรื่องยาแนว เป็นตามมดนะครับ ห้องน้ำเป็นคราบสนิม อันนี้รายการเดิม มีตัวจบเป็นรอยนะครับซีลซิลิโคน ทำความสะอาดบานพับเป็นคราบสนิม หลังจากที่ตรวจสอบรายการทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับทางเราก็จะทำการบีฟรายการกับทางวิศวกรของทางโครงการครับเพื่อให้ลูกค้านะครับได้บ้านที่เสร็จสมบูรณ์มากที่สุดครับหากเพื่อนๆมีการตรวจสอบการรับบ้านจากโครงการสามารถนำมาแชร์เป็นความรู้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมสวัสดีครับ